สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ จากบริษัท อินเตอร์เฟสคอม นะคะ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนาฬิกาดิจิตอลและบอร์ดแสดงผลการผลิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาดู product ของทางบริษัทนะคะ ตัวตัวนี้นะคะจะเป็น Digital clock นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีความแตกต่างกันที่ตัวไฟนะคะ จะเป็น รุ่นนี้นะคะจะเป็นขนาด ซี เค สี่ศูนย์สี่ นะคะ โดยเราจะเห็นในรูปเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะจะมีไฟที่สว่างกว่านะคะ เป็น dot นะคะ สามารถติดตั้งภายนอกได้นะคะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็น seven segment ธรรมดานะคะ ก็คือกรณีที่ติดภายในนะคะ ที่ไม่มีแสงรบกวนเนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้ จะเห็นความแตกต่างเลยว่ามันสว่างกว่า มันสว่างมากเลยตัวนี้ คือเหมาะที่จะเป็นติดตั้งภายนอกนะคะ อ่าโดยตัวขนาดตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเลขขนาด สี่ นิ้ว สี่ หลักนะคะ แล้วก็แต่ฟังก์ชันด้านในเนี่ยจะใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีอาบอกเวลา มีบอกอุณหภูมินะคะ ส่วนสีเคสเนี่ยก็สามารถเลือกได้สองสีเลยนะคะ ว่าจะเลือกสีไหนนะคะ ก็มีทั้งสีดำแล้วก็สีเทาค่ะ แล้วก็ตัวเคสนะคะ ตัวนี้ถ้าด้านนี้จะเป็น พี วี ซี นะคะ ก็คือสำหรับติดตั้งภายใน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล่องเหล็กนะคะสำหรับติดตั้งภายนอก ก็ลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดหรือว่าการต้องการในการติดตั้งได้เลยนะคะ อันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย ส่วนขนาดตัวอื่นๆนะคะ ก็ยังจะมีขนาดที่สูงขึ้นไปก็จะมี ห้า นิ้ว หก นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว ถึง สิบสอง นิ้วนะคะ ที่เป็นตัว แสงสว่างพิเศษนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ซี ดี หกหกห้า นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง แปดหกเก้า ห้าหกหกห้า ค่ะ
Check, check it out.